ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็หายไปหนึ่งวันพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็ได้ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปสักคลิปเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็ โอ้ มันยากหลายทางพี่น้องเอ้ย ก็ไอ้คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงก็คือว่าน้ำบ้านนอกคอกนาเฮากะ หลังจากที่แล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็คือว่าแหละพี่น้อง หมดเวียกพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็ที่ยังมีอยู่ก็คือขนฟางพี่น้องพุ้นเนาะ ทางพุ้นก็เขาก็กำลังขนฟาง เห็นบ่ เห็นบ่ พุ้น กำลังขนฟาง ทางนี้อีก ทางนี้ก็กำลังขนฟาง พู้น พู้นนะ กำลังขนฟางอยู่ ก็ธุรกิจอัดฟางบ้านผมก็ตอนนี้ก็เฟื่องฟูพี่น้อง ก็คือว่าเขาฮิตเลี้ยงวัว ก็ธรรมดา ก็คือว่าล่ะนะพี่น้อง ก็คือเหมือนที่ผมบอกอะ คลิปที่มันผ่านมาแหละ ก็คือถ้าเราคิดว่าจะทำยึดอาชีพชาวนาใช้หนี้ ก็คือว่าแหละ อย่างที่เห็นพี่น้องเอ้ย หมดแล้วนี่ ช่วงนี้ก็ข้าวก็กำลังขึ้นราคา ขึ้นราคาตอนนี้ก็คือสิบ่มีประโยชน์กับชาวนาเฮาแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาขายไปหมดแล้ว คือจั่งของผมก็ขายไปแล้วก็ตันกว่าๆ ก็แค่นั้นแหละ ขายข้าวสดไปก็แค่นั้น หมดแล้ว นอกจากนู้นแหละเหลือกินอีก เหลือไว้กินอีก ถ้ามันเหลือกินประมาณสักเดือนไหน กันยาตุลาปีหน้าพุ้นล่ะ ผมสิเอามาขายอีก เพราะว่าผมก็กักไว้อยู่ ผมก็ไม่ได้ขายหมดพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเสียดายเนาะ เพราะว่าช่วงที่ขายที่ผ่านมาก็ได้ 10 บาทเองพี่น้อง ก็เลย โอ้ บ่ขายดีกว่า เก็บไว้ก่อน กะนี่พี่น้อง อาชีพเสริมพี่น้องเอ้ย ที่ผมเฮ็ดกะเฮ็ดนาแล้วกะมากะเฮ็ดถ่านพร้อม ทำถ่านนี่ อันนี้กะรอไม้พี่น้องเอ้ย ไม้กะกำลังสิเต็ม พุ้น เดี๋ยวเปิดแฟลชให้พี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ ธุรกิจมืด <laughs> กำลังสิเต็มพี่น้องเอ้ย กะนี่แหละอาชีพเสริมกะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วกะเฮ็ดถ่านก๊อกๆ แก๊กๆ ไป คืออาชีพชาวนานี่ ถ้าไม่มีหนี้มันอยู่ได้เด้พี่น้อง ถ้าหนี้ไม่เยอะนะ ถ้าหนี้บ่หลายกะ มันก็อยู่ได้ แต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นหนี้แล้วคิดว่าจะมาทำนาใช้หนี้ก็ ก็คือสิเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าใครเป็นหนี้เยอะหลักแสนขึ้นไปนี่ ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดอาชีพอื่นดีกว่าพี่น้อง เพราะว่าลำพังถ้าทำนาขายข้าวใช้หนี้เนี่ย เป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าราคาข้าวมันถูก นอกจากว่าคุณจะแปรรูปขายเองเหมือนที่ผมทำอ่ะ สีขายเอง นึ่งขายเอง แบบนั้นน่ะได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าจะปลูกข้าวทำนาเพื่อขายข้าวเปลือกน่ะ จบพี่น้อง จบเลย ขาดทุนตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะฉะนั้นก็คือว่าแหละเนาะ ถ้าจะยึดอาชีพชาวนา ก็ต้องไม่เป็นหนี้ก่อน ต้องอยู่แบบพอเพียงก่อน ต้องปลงก่อน ถ้าคุณยังปลงไม่ได้ ยังละกิเลสไม่ได้ก็คือสิเฮ็ดอาชีพชาวนาก็คือสิอยู่ยากพี่น้อง เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า คือว่าเนาะ คือเหมือนที่ผมก็คือผมก็หนี้ก็บ่หลายปานใด หนี้ก็บ่ฮอดแสนดอกพี่น้อง แต่ว่าคือมันอยู่แบบบ้านๆ พี่น้อง มักบรรยากาศแบบบ้านๆ ไม่วุ่นวาย ก็เผาถ่าน แต่ก็เดี๋ยวว่าสิมีโครงการเลี้ยงงัวอีกอยู่ แต่ก็เดี๋ยวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถ้าได้เลี้ยงหรือไม่ได้เลี้ยง เดี๋ยวยังไงก่อน เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่ามันก็คือว่าละ อาชีพชาวนานี่ ถ้าเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวก็มันก็คือจั่งหน้านี้มาละ ธันวา มกรา กุมภา มีนานี่ มันว่างเด้พี่น้อง มันว่าง ไม่รู้จะทำอะไร พอมันว่างปุ๊บนี่ รายได้เราก็ไม่มีเด้ แต่อันนี้ยังดีที่ผมได้ขุดบ่อไว้อยู่ ก็พอได้กินปลาพี่น้อง พอได้ลดภาระ พอไม่ได้ซื้อกับข้าว ก็นี่แหละ อาชีพชาวนาเฮาก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าไม่เป็นหนี้ก็อยู่ได้ แต่ถ้าเป็นหนี้ก็ <laughs> อยู่ไม่ได้ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาเล่าสู่กันฟัง พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่รู้จะพูดอะไร ช่วงนี้มันไม่รู้จะถ่ายอะไรพี่น้อง มันไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายเลย ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นอันนั้นแหละ เพราะว่าผมสิย้ายไปอยู่มุกดาหารแหละพี่น้องเอ้ย ผมก็จะย้ายไปอยู่มุกดาหารก่อน เพราะว่าบ้านเกิดผมก็อยู่มุกดาหารเนาะ ก็ไปดูแลแม่พี่น้อง ส่วนเมียก็อยู่บุรีรัมย์ก่อน ก็จะไปประมาณสักวันที่ 15 ที่จะถึงนี่แหละพี่น้อง อาทิตย์หน้านี่แหละ อาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปนี่แหละ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่านี่มุกดาหารมันเป็นบรรยากาศยังไง ต่างกันกับบุรีรัมย์บ่ บุรีรัมย์นะมีแต่ทุ่งนาพี่น้อง มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา แต่ถ้าไปมุกดาหารเนี่ย มองไปทางไหนก็มีแต่ป่ายางพี่น้อง <laughs> มีแต่ป่ายางกับภูเขา ก็อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ย้ายไปอยู่มุกดาหารก็ นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม